สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันมาอีกแล้วนะ ตอนนี้ซาร่าจะมาวันเข้าชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้ว อาทิตย์นี้นะ เยอรมันมีความสุขมากนะคะ เพราะว่าอากาศดีๆนะ ไม่หนาว ไม่หนาวมาก หนาวนิดๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 15 องศานะคะ หนาวนิดๆนะ สบายๆ แล้วก็พอดีเนี่ย ปัญหาของซาร่าเนี่ยเยอะจริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ อากาศดีแต่ออกข้างนอกไม่ได้ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้เกสรดอกไม้ เกสรที่มันดอกไม้มันขึ้นมานะ แล้วก็มันก็จะมีน้ำจมูก โอ้ยไหลแบบหยดติ้ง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 เลยนะคะ แล้วก็ตาก็คันนะคะ ถ้าเกิดอากาศร้อนหน่อยผื่นก็จะขึ้นนะคะพอดีทำไอ้นี่เนาะอาหารฝรั่งให้แฟน แฟนซาร่าไม่กินอาหารไทยนะ กินเขาไม่กินนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอาหารฝรั่งอร่อยกว่า อาหารไทยเขาไม่ชอบนะคะ ไปอยู่ที่นู่นที่นี่เขาก็ไม่ชอบ เขาชอบกินอาหารบ้านเขานะคะ แล้วก็จะคุยเรื่องดินฟ้าอากาศนิดนึง แล้วซาร่าเป็นคนที่แพ้มาก แพ้แบบชนิดแบบ เนี่ยอยู่แต่ในบ้านนะน้ำจมูกไหลพูดพูดพูด แล้วคอยสั่งน้ำจมูกทั้งวัน กระดาษเช็ดชู่กองขนาดนี้ กระดาษเช็ดชู่อะแต่ก่อนใช้เช็ดชู่เป็นห่อนะ แต่นี่ห่อมันไม่พอแล้ว ตอนนี้ซาร่าใช้กระดาษเช็ดชู่เป็นม้วนที่ใส่ห้องน้ำอะเนาะ แต่คนไทยใช้ได้หมดนะ เสร็จแล้วก็ต้องมาฟืดปืดปืดทั้งวัน โอ้ยทรมานเนาะ แล้วก็ปีนี้ซาร่าว่าจะฉีดยาภูมิแก้แพ้นะ แพ้เกสรดอกไม้ เพราะว่าฉีดมาแล้วประมาณ10เกือบ20 ปี ตอนนี้หมอเขาบอกว่าให้หยุด นี่หยุดไปได้ประมาณสัก4 ปี ตอนนี้โอ้ยมันไม่ไหวเลยอะ่ะ ปีนี้จะขอฉีดให้ได้เลย ฉีดยาภูมิแพ้เนาะ มาวันนี้เราจะเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ซาร่ามีจะทำผัดเผ็ดกบ อู้ยอยากกินกบ เอากบมาจากที่ประเทศไทยนะคะ เอากบมาจากประเทศไทย แล้วก็ซาร่าก็เอามากบเขาย่างแล้วนะ ที่ซาร่าจำได้ไหมคะ ซาร่าไปชะอำไปอยู่ที่ชะอำ แล้วเดินตลาดเนี่ย ตลาดที่ชะอำซาร่าชอบมาก อาหารถูก อาหารสด แล้วก็คนขายน่ารักมากนะคะ อุ้ย มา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 ดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้างกันนะคะ อันนี้ก็กบของเรา นี่กบย่างมาแล้วนะคะ นี่กบย่างมาแล้วเนาะ แล้วก็เราทำง่ายๆ พอดีซาร่ามีมะเขือนะ มะเขือที่ปลูกเองนะคะ ตอนนี้เขาแข็งอยู่นะ ซาร่าแช่น้ำแข็งอยู่นะคะ เอาให้เขาละลายนะ ซาร่าจะใส่ด้วยนะคะ เนาะ เพราะว่าเราถนอมอาหารนะ อยู่เมืองนอกนะคะ เนาะ แล้วก็น้ำพริก กระชาย แล้วก็พริกหวานนะคะ หั่นมาแต่งหน้านะ แล้วก็ใบมะกรูด ใบยี่หร่าเนี่ยซาร่าปลูกเองนะคะ ปลูกเองเนาะ มา เรามาผัดกันเลยดีกว่า เอาละค่ะ นะ เราก็ใส่พริกแกงเนาะ พริกผัดเผ็ดนะคะ เอาแซ่บๆเลยนะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ดีอบไอ้นี่ทำ Kartoffelkuchen นะ โอ้ นานแล้วไม่ได้ทำเลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วทำไปหนึ่ง พอดีบอกกับแฟนบอกว่า วันนี้มี Kartoffelkuchen โอ้ เขาบอก อุ้ย นานแล้วไม่ได้กิน วันนี้ก็เลยทำให้เขากินเนาะ เอาละ ฉุนมากเลยเพื่อนๆ ใส่นี่ไปเลยนะ กระชาย ใส่เยอะๆ กบ <coughs> ขอใส่น้ำหน่อย แห้ง ขอผัดก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมัน ขอเปิดฟันนี้นี่หน่อย ไม่ไหว น้ำจมูก เอาละค่ะ เนาะ แล้วก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ซาร่าก็จะมาใส่ไอ้นี่เลยนะ เราใส่หน่อไม้หน่อยนะคะ เพราะว่าที่นี่มันไม่มีผักเยอะเนาะ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเราถนอมอาหารนะ สีมันจะดำเพราะมันอยู่ในช่องแข็งนะคะ คือมะเขือเปราะที่เราปลูกนะคะ ใส่เลยเนาะ อยู่ต่างประเทศก็อย่างนี้แหละค่ะ เนาะ มีอะไรก็ทดแทนหรือเก็บถนอมอาหารก็ได้เนาะ เพราะมะเขือสี่ใบที่นี่นะคะ ตกแล้วลูกหนึ่ง30 บาทนะ มะเขือเปราะอะนะคะ เพราะลูกหนึ่งก็สี่ลูกอะ100 กว่าบาทอะ นี่ เอาเลยเราปรุงเลยนะคะ ไอหน่อไม้เราก็ต้มเปื่อยแล้วนะ เพราะซาร่าจะทำอาหารทีไรซาร่าก็ต้องต้มก่อนนะคะ เพื่อจะเราแก่แล้วเราก็เพื่อไม่ให้มันมีกรดยูริกเยอะนะ เลยนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยหน่อย <coughs> โอ้ยผงนัวหน่อยค่ะผงนัว เดี๋ยวเรามาชิมกันน่ากินจังเลย ผัดเผ็ดกบจ้า อยู่เยอรมันก็ยังมีกินนะ ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนน้ำจมูกอีกแล้ว โอ้ยเบื่อจังเลยหน้านี้ เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆซาร่าเป็นอย่างนี้มาประมาณสักปีหนึ่งเป็นสัก4-5 เดือน เป็นแบบนี้นะ ออกข้างนอกไปก็ โอ้ทั้งปิดแมสทั้งจะโหใส่อะไรได้ก็ปิดมิดเลยอะมามามาชิมก่อนน้ำปลาหน่อย ใช้ได้เลยน้ำปลาหน่อยใช้ได้แล้วโอ้โหเพื่อนเพื่อนใส่พริกโรยหน้าไปเลยเนาะใบมะกรูดซาร่าไม่ฉีกนะขี้เกียจฉีก แต่เยอะๆไปเลยเพราะมันเราไม่ได้ฉีก ตามด้วย ใบยี่หร่านะจ๊ะปลูกเองค่ะ ปีนี้ว่าจะลงอีกนะ เพราะเป็นคนชอบกินอะไรแบบนี้เนาะรสจัดจัดจ้านจ้านนี่นี่น่ากินไหมเอ่ย มาใส่น้ำอีกหน่อย น้ำแห้งเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดกบ อื้อหือ มาเรามาดูกันปิดไฟ มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดกบใส่ใบยี่หร่าด้วยนะ เนาะ โอ้โหย อื้อหือ หอมหอมหอมฉุยๆเลย มา กินผัดเผ็ดกบกันอุ้ยนี่ขากบนะ หอมหอมจ้ายั่วๆค่ะ ผัดเผ็ดกบค่ะ เนาะ ซาร่าเยอรมันชาแนลนะคะ ขอฝากทีนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ผัดเผ็ดกบค่ะ อือหือน่ากินไหมเอ่ย มาของง่ายๆ สไตล์ซาร่านะ เนาะทำแบบบ้านๆนะคะตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศได้กินอย่างนี้นะ โอ้โห ก็เลิศหรู perfect แล้วนะคะ นะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย